สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ wall cheesy bar นะครับก็ตรงนี้นะครับก็เขียนนะครับเป็นรสนมและชีสนุ่มนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ดูในรูปนะก็จะเป็นนะครับนะรสนมแล้วก็ชีสนะครับเดี๋ยวลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก่อนกินนะครับมันมีคำเตือนนะครับสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับคือในนี้นะครับมีนมผลิตภัณฑ์จากนมไข่ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ผลิตภัณฑ์จากธัญพืชถั่วลิสงและถั่วที่มีเปลือกแข็ง ดังนั้นนะจ๊ะใครที่แพ้อาหารพวกนี้นะครับหลีกเลี่ยงนะจ๊ะโอเคครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน มีน้ำตาลนะครับ สิบสาม กรัมนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่ เออ แล้วตัวนี้ make in China นะครับ ก็ไม่เข้าใจนะ ปกติวอลเขาจะ make in Thailand นะครับ แต่ตัวนี้ make in China อ่ะ เดี๋ยวดูครับ เทียบขนาดก่อน อย่างแรกเนี่ยจะชอบมากเลย กับไอติมเนี่ยคือการเทียบขนาดนะครับ ดูที่จ้าดูที่จ้าเท่ากันไหมเท่ากันไหมเท่ากันไหม ใกล้เคียง เพราะไอ้นี่มันออกแหลมนะครับ ไอ้นี่มันออกอ้วนๆนะ ไม่เป็นไร เทียบขนาดแล้วใกล้เคียง คราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะ ก็มีกลิ่นชีสออกมาอยู่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ชิมรสชาติดูนะจ้าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยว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 ทำไมมัน เฮ้ย มันมีด้านเดียวเหรอชีสอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ชีสชีสด้านหลังด้วยอ่ะ เดี๋ยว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  ปกติเวลาจุ่มชีสมันต้องขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเหรอทำไมมีชีสด้านหน้าไม่มีด้านหลัง เฮ้ยแปลกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตาวอตรงนี้ก็ไม่มีด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อน เคลือบด้านเดียวเหรอ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เขาอยากจะเคลือบด้านเดียวก็เรื่องของเขานะครับ แต่เรื่องสำคัญคือรสชาตินะจ๊ะ เดี๋ยวว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่านะ อืม อ่ะโอเคครับ กินหมดแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้ เฮ้ยเขาบอกนะ ไอ้ตัวเนี้ยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับหนึ่งนะครับ ในเรื่องไอติมนม เฮ้ยมันเป็นไอติมนมที่รสชาติดีกว่าของวอลอ่ะมันมีความเข้มข้นมากกว่านะครับ คือถ้าเกิดใครกินกินไอติมวอลบ่อยๆแบบพี่อั้นน่ะเราจะรู้นะวอลมันจะมี มันจะเป็น standard อ่ะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยความเป็นเนื้อนมเนี่ยไอ้เป็นตัวเนี้ยเข้มข้นกว่านะครับ เออเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลนะครับ ที่ว่าเขาจะต้องไปเอานะไอ้ไอ้ตัวนี้ import จากจีนนะครับ เออมันก็อาจจะต้องเอาไอ้เนื้อนะครับเป็นสูตรของจีนมานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยในเรื่องของชีสนะ ก็ใช้ได้นะเป็นความชีสอ่อนๆมา แต่ยังไม่สะใจนะครับ คือถ้าเกิดเนี่ยเนื่องจากแผ่นมันบางอ่ะไอ้ชีสที่มันเคลือบแผ่นนมมันมันบาง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันทำสองชั้นอ่ะเฮ้ยกินรสชาติชีสจะสะใจมากนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเคลือบด้านเดียวไง ข้อเสียตัวนี้มันมีแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง คือชีสน้อยไป เพราะว่าถ้าเกิดเราอ่านเนี่ยชื่อชีสบาร์ให้เราก็คาดหวังความเป็นชีสที่เยอะกว่านี้ไงแต่ว่าตอนนี้ยังยังขาดอีกนิดนึงอ่ะคือว่าคุณควรนะครับเคลือบทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับหรือถ้าเกิดคุณจะเคลือบด้านหน้าด้านเดียวอ่ะมันควรจะหนาในระดับแมกนัมอ่ะอันนั้นมันถึงอร่อยอ่ะไอเนี่ยขาดนิดเดียวแค่นั้นเองอ่ะเพราะว่าเนี่ยเราเห็นนี่ไงคำว่าชีสกับชีสเนี่ยเยอะเงี้ยเราก็คาดหวังรสชีสครับแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ดีนะรสชาติดีแต่น้อยไปนิดนึงนะครับน้อยไปนิดนึงอ่ะคือถ้าเกิดเคลือบด้านหน้าด้านหลังน่ะก็ได้อ่ะโอเคมันจะพอดีหรือคุณเคลือบแค่ด้านหน้าแค่นั้นน่ะแต่ต้องเพิ่มหนากว่านี้นิดนึงนะครับโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีครับได้เนื้อนมที่เข้มข้นนะครับก็มีรสชีสแบบอ่อนๆออกมานะครับเสียดายครับชีสมันน้อยไปนิดนึงโอเคครับแล้วจากการรีวิวคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ